Hi สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง sasitarin ไฮขับอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำหมวดผัก EP ที่ 2 กัน ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 นะคะ เดี๋ยวแปะภาพหน้าปกไว้ให้เลย วันนี้เนี่ยการทำหมวดผักของเรานะคะ ไม่ใช่ประเด็นนะคะ ประเด็นที่สำคัญคือเมื่อวานเนี่ยเรานะคะได้ทำการโพสต์คลิปชี้แจงไปเนาะว่าเราได้ทำการเปลี่ยนชื่อคลิป เปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็ทำการบอกว่าเปิดกูตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะมาเร็วๆนี้ใช่ไหมมาแน่นะคะ แต่ว่ายังไม่โพสต์นะคะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ติดขัดอยู่แล้วงานก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ก็เลยยังไม่มีเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูเข้าหมวดผักกันดีกว่า ภาษาจีนเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย มีทั้งหมด 10 คำมีอะไรบ้างค่ะ คำแรกนะคะคำว่าหนานกวาหนานกวาแปลว่าฟักทองคำที่สองชีหลานฮวา ชีหลานฮวา แปลว่าบรอกโคลีค่ะฮวานะคะ ออกเสียงฮวา คำที่สามคำว่า ห่วงกวา ห่วงกวา แปลว่าแตงกวาค่ะ คำที่สี่โมกู โมกู แปลว่าเห็ด คำว่ากู ภาษาจีนเขาจะเขียนเหมือนคำว่าประเทศไทยเลย แต่ว่ามันออกเสียงคนละแบบกันนะคะ อย่างที่บอกไปในคลิปนั้นว่าภาษาจีนการออกเสียงเขาต้องสูงและต่ำและอยู่ในลำคอ คำที่ห้า ชายฮวา เอ้ยช่ายฮวา ช่ายฮวา ช่ายฮวา แปลว่ากระหล่ำดอกนะคะคำที่หกลูซุน ลูซุน ลูซุน แปลว่าหน่อไม้ฝรั่ง คำที่เจ็ดถูโต้ ถูโต้ แปลว่ามันฝรั่งค่ะ คำที่แปดโต โตยา โตยา แปลว่าถั่วงอกค่ะ คำที่เก้า ว่านโต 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 แปลว่าถั่วลันเตา คำที่10เสี่ยวยี่หมี่ เสี่ยวยี่หมี่ เสี่ยวยี่หมี่แปลว่าข้าวโพดอ่อน เมื่อกี้มันมีอะไรติดขัดใช่ไหม คำที่เก้า หวานโต้ หวานโต้ คำที่เจ็ดถูโต ถูโต คำที่แปดโต้ยา โต้ยา คำว่าโต้ใช่ไหม โต้สามคำ คือคำว่าโต้คำที่หนึ่งแปลว่ามันฝรั่ง คำว่าโต้คำที่สองแปลว่าถั่วลันเตา ส่วนคำว่าโต้คำที่สามเนี่ย แปลว่าถั่วงอก งงไหม ข้อที่เจ็ด ถูโต ทำไมออกเสียงว่าถูโต ถูโต ถูโตเนี่ย โตมันจะออกเสียงไม่เหมือนกัน เพราะว่าคำแปลเนี่ยมันคนละแบบเลยคำแปลของข้อ 7 คืออะไรนะ มันฝรั่ง ถูโตมันฝรั่งคำที่ 8 โต้ยา อ้าว โต้ยา แปลว่าถั่วงอก มันฝรั่งกับถั่วงอกนี่คนละแบบกันเลยนะคะคำที่ 9 ว่านโต ว่านโต แปลว่าถั่วลันเตาทำไมไม่เหมือนกัน เพราะคำศัพท์ของมันนะคะ มันจะแยกเป็น 3 แบบด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า 3 แบบมีอะไร แบบที่ 1 คือการออกเสียงเสียงต่ำกลาง ของภาษาจีนของประเทศจีนเขาจะมีเสียงต่ำกลางลงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมประเทศไทยเรานะคะก็ใช้เหมือนกัน ข้อที่ 2 เนี่ย มันจะดูที่คำแปลด้วยว่าคำแปลเนี่ยมันคนละแบบกันหรือเปล่า มันคนละแบบพวกเดียวกันหรือเปล่า เขาก็จะเปลี่ยนคำอ่านแบบนั้นเลยค่ะคำที่ 3 คือเขาจะเอาประโยคคำหน้าและประโยคคำหลังมารวมกัน ก็จะกลายเป็นคำศัพท์ โอเคไหม มันก็แยกแยะแต่ละอย่างนะคะคำที่ 10ว่าเสี่ยวยี่หมี่ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ได้ให้สาระเนี่ยไปเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้าจะเลิกทำภาษาจีนนะคะ จะไม่มีสาระอีกต่อไปเลยนะ เพราะว่ามีสาระเยอะก็ไม่ดี มีสาระไม่เยอะก็ไม่ดีเหมือนกัน โอเค เราจะค่อนข้าง แบบหลีกเลี่ยงของคำว่าสาระนะคะ โอเคไหมแบบคำว่าสาระอยู่ตรงนี้ และตัวเราอยู่ตรงนี้ เราจะพยายามห่างไปที่อื่นนะคะ โอเคไหมวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป ว่าหมวดผักถูกไหมแต่ว่าทุกคนสงสัยไหมหมวดผักทำไมมีฟักทอง หลังจากคำแรกเลยคำว่าหมวดผักทำไมมีฟักทอง งงใช่ไหมล่ะผักนะคะคำว่าผักเนี่ยจะมี พวก ผักคะน้าพริกอะไรพวกนี้ใช่ไหมส่วนฟักทองนะคะมันจะเป็นเกี่ยวกับผลไม้สำหรับคนที่แยกแยะไม่ออกฟักทองผลไม้ต่างกันนะคะคนละแบบกันเลยเขาเลยต้องนำฟักทองเนี่ยมาอยู่ในหมวดของผักนะคะโอเคไหมเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะอย่าลืมนะคะติดตามกันอยู่ด้วยคลิปตู้เปิดกรุตู้เสื้อผ้าก็มาเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นการทักทายถึงความห่วงใยหรือความเป็นห่วงก็ได้โอเคไหมไม่อยากอัดคลิปนานเดี๋ยวตัดต่อเยอะโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ